มีคำถามหนึ่งที่เอ่อน่าจะอยู่ในใจนักลงทุนบิตคอยน์หลายคนเลยนะคะ แล้วมันก็ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟมาก ๆ เลยด้วย คำถามที่ว่าก็คือ ถ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่มันทรงพลังมาก ๆ เกิดขึ้นมาจริง ๆ เนี่ยบิตคอยน์ที่เราถือถือกันอยู่จะกลายเป็นศูนย์เลยหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกแล้วนะคะ เพราะบริษัทยักษ์ใหญ่ตอนนี้ก็กำลังทุ่มเงินสร้างมันขึ้นมาจริง ๆ
ใช่เลยครับ แล้วก็แข่งกันดุเดือดมากด้วย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบถึงแก่นเลยค่ะ เราได้รวบรวมข้อมูลจากการวิเคราะห์ในหัวข้อ ควอนตัมพิฆาตบิตคอยน์มาคุยกัน ซึ่งมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่คำว่าแฮ็กได้หรือแฮ็กไม่ได้เยอะเลย เราจะมาดูกันว่า ภัยคุกคามจริง ๆ มันเป็นยังไงบิตคอยน์มีเกราะป้องกันอะไรซ่อนอยู่ แล้วเอ่อทางรอดในอนาคตคืออะไร และที่สำคัญเลยคือ ในสงครามเทคโนโลยีครั้งนี้ มันมีโอกาสในการลงทุนอะไรซ่อนอยู่บ้าง เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน เรามาเริ่มกันที่หัวใจของความปลอดภัยบิตคอยน์กันก่อนเลย ที่เรียกว่า Elliptic Curve Cryptography หรือ อี ซี ซี
ภาพตามง่ายๆนะครับ ในกระเป๋าเงินดิจิตอลของเราเนี่ย จะมีกุญแจอยู่ สอง ดอก
ค่ะ
ดอกแรกคือ Public Key หรือที่เราอาจจะเรียกมันว่า แม่กุญแจ ตัวนี้ก็เหมือนเลขที่บัญชีธนาคารเลยครับ เราแจกให้ใครก็ได้เลย เอาไว้รับเงิน
อ๋อ ก็คือเปิดเผยได้เลยไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ แต่ดอกที่ สอง นี่แหละครับ คือของจริง private key หรือลูกกุญแจ อันนี้คือความลับสุดยอดเลย ต้องเก็บไว้กับตัวเราคนเดียวเท่านั้น
เพราะมันใช้สำหรับเซ็นโอนเงินออกถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ ถ้าลูกกุญแจนี้หลุดไป ก็เหมือนเราเซ็นเช็คเปล่าทิ้งไว้ให้ใครก็ได้เลย
ซึ่งด้วยคอมพิวเตอร์ปกติทุกวันนี้ต่อให้แฮกเกอร์รู้แม่กุญแจของเรา เขาก็ต้องใช้เวลา โอ้โห เป็นล้านล้านๆปีเลยใช่ไหมคะ ถึงจะคำนวณย้อนกลับไปหาลูกกุญแจเจอ
ใช่ครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ทีนี้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้ามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลย
มันมีอาวุธอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นล่ะคะ
อาวุธชิ้นนั้นมีชื่อว่า Shor's Algorithm ครับ
Shor's algorithm
ครับ มันเป็นอัลกอริทึมที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเลย เพื่อแก้สมการที่การเข้ารหัสแบบ อี ซี ซี ใช้อยู่ พูดง่ายๆ คือคอมพิวเตอร์ธรรมดามองสมการนี้แล้วต้องสุ่มคำตอบไปเรื่อยๆ เป็นล้านปี
อืม
แต่ควอนตัมที่ใช้ Shor's Algorithm เนี่ย จะมองเห็นทางลัด แล้วก็คำนวณย้อนกลับจากแม่กุญแจไปหาลูกกุญแจได้ในเวลาแค่ไม่กี่นาที
ฮะ ไม่กี่นาที เดี๋ยวนะคะ ในบทวิเคราะห์บอกว่าอัลกอริทึมนี้มีมาตั้งแต่ปี เก้าสิบสี่ แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
โห เกือบ สามสิบ ปีแล้วทำไมเพิ่งจะมาเป็นเรื่องน่ากังวลกันตอนนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะที่ผ่านมามันเป็นแค่ทฤษฎีบนกระดาษเฉยๆ คือเรามีพิมพ์เขียวของปืน แต่เราไม่มีโรงงานที่สร้างปืนนั้นได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้นี่แหละครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว บริษัทอย่าง Google ไอ บี เอ็ม กำลังสร้างควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่มีพลังมากขึ้นเรื่อย
แบบก้าวกระโดดเลย
ๆ ใช่ครับ แม้วันที่มันจะยังไม่แรงพอที่จะทำลายรหัส สองร้อยห้าสิบหก บิตของ Bitcoin ได้ แต่กราฟการพัฒนามันพุ่งขึ้นชัดเจนมาก จนหลายคนคาดว่า Q-Day หรือวันที่มันอันตรายจริง ๆ อาจจะมาถึงในอีกสัก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้า
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือภัยที่เคยอยู่ไกลๆ แต่ตอนนี้กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ งั้นสมมติฐานที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ถ้าแฮกเกอร์มีเครื่องที่ว่านี้ เขาก็แค่สแกนหา Public Key ของกระเป๋ารวยๆ บนบล็อกเชน แล้วก็สั่งให้เครื่องคำนวณหา Private Key จากนั้นก็กวาดเงินไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
นั่นคือตรรกะที่คนส่วนใหญ่คิดกันครับ และเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความกลัวกัน แต่ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่การวิเคราะห์เจาะลึกลงไป แล้วเจอสิ่งที่น่าสนใจมาก
คืออะไรคะ
มันคือเกราะป้องกันชั้นที่ สอง ที่หลายคนมองข้ามไป เพราะความจริงก็คือ address ที่เราใช้รับส่ง Bitcoin กันอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่ Public Key โดยตรง
โอ้โห จริงเหรอคะ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่า address ก็คือ public key มาตลอดเลย
ครับผม จริง ๆ แล้ว address ที่เราเห็นเป็นตัวอักษรยาวๆ เนี่ย มันคือ Public Key ที่ถูกนำไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่า hashing อีกทีหนึ่ง
Hashing
ครับ ลองนึกภาพเหมือนเราเอาเนื้อหมู ซึ่งก็คือ Public Key ใส่เข้าไปในเครื่องบด
อ๋อ
แล้วเราก็ได้หมูสับออกมา ซึ่งก็คือ address
เหมือนเครื่องบดหมู
ใช่ครับ มันง่ายมากที่จะบดหมูให้เป็นหมูสับ แต่แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาหมูสับมาย้อนกลับให้เป็นเนื้อหมูชิ้นเดิม กระบวนการนี้มันเดินทางเดียวครับ
แล้วแล้ว hashing มันเกี่ยวอะไรกับควอนตัมคอมพิวเตอร์ล่ะคะ
เกี่ยวอย่างยิ่งเลยครับ เพราะในขณะที่ควอนตัมเนี่ย เก่งมากในการย้อนกลับการเข้ารหัสแบบ E C C
อืม
แต่กลับไม่เก่งเลยในการย้อนกลับกระบวนการ hashing ดังนั้นตราบใดที่ address ของเรายังไม่เคยมีการโอนเงินออก
ค่ะ
Public Key ที่เป็นเป้าหมายจริง ๆ ก็จะยังถูกซ่อนอยู่หลังม่าน hashing นี่แหละครับ แฮกเกอร์ก็เลยมองไม่เห็นเป้าที่จะโจมตี
สุดยอดมาก นี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะเนี่ย เท่ากับว่าจริง ๆ แล้วโปรโตคอลของ Bitcoin มันมีเกราะป้องกันซ้อนอยู่อีกชั้น แต่จุดอ่อนมันไม่ได้อยู่ที่ตัวโปรโตคอล แต่อยู่ที่พฤติกรรมผู้ใช้งานใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
เพราะในบทวิเคราะห์ก็เน้นเรื่องการใช้ address ซ้ำหรือ address reuse ว่าเป็นหายนะที่แท้จริง
ใช่เลยครับ ทันทีที่เราทำธุรกรรมโอนเงินออกจาก address นั้นเป็นครั้งแรกเนี่ย เราจำเป็นต้องเปิดเผย Public Key ของเราให้ทั้งเครือข่ายเห็น เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเจ้าของตัวจริง
อ๋อ มันจะถูกบันทึกลงบล็อกเชนไปเลย
ตลอดกาลเลยครับ
ทีนี้ถ้าเรายังใช้ address เดิมนั้นรับเงินครั้งต่อไปอีก
ก็เท่ากับว่าเราเปิดเป้าให้เขาเห็นแล้ว
ถูกต้องครับ มันจะกลายเป็นเป้านิ่งทันที เพราะ Public Key ถูกเปิดเผยไปแล้ว แฮกเกอร์ในอนาคตแค่ย้อนไปดูประวัติ ก็เจอเป้าให้โจมตีได้เลย
ชัดเจนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าสมัยใหม่ถึงสร้าง address ใหม่ให้เราทุกครั้ง ก็เพื่อป้องกันเรื่องนี้นี่เอง โอเคค่ะ งั้นเรารู้แล้วว่ามันมีเกราะป้องกันอยู่ แต่การจะหวังให้ทุกคนทำถูกตลอดมันก็เสี่ยงไป แล้วแผนระยะยาวจริงๆล่ะคะ ถ้าวัน Q Day มันมาถึงจริงๆ Bitcoin มีแผนอพยพเตรียมไว้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ ในแวดวงนักพัฒนาเขาคุยเรื่องนี้กันมานานแล้ว แผนก็คือ Bitcoin จะไม่ล่มสลาย แต่จะวิวัฒนาการตัวเองผ่านการอัปเกรดระบบครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Soft Fork Upgrade
Soft Fork
ครับ แนวคิดก็คือจะเปลี่ยนระบบการเข้ารหัสจาก อี ซี ซี ที่มีช่องโหว่ไปใช้รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Post Quantum Cryptography หรือ พี คิว ซี
อ๋อ พี คิว ซี ที่ทนทานต่อควอนตัมโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
ฟังดูเหมือนเรื่องใหญ่นะคะ การอัปเกรดระบบการเงินที่ใหญ่ขนาดนี้มันมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่อัปเกรด มันมีความเสี่ยงอะไรจะพังระหว่างทางไหม
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบมากครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ความท้าทายที่สุดคือการบรรลุฉันทามติหรือ consensus
อืม
คือนักพัฒนาผู้ใช้งาน นักขุดทั่วโลกต้องเห็นตรงกัน ถ้ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น อาจจะทำให้เชนของ Bitcoin แตกออกเป็นสองสายได้เลย
โห วุ่นวายเลยนะคะนั่น
วุ่นวายมากครับ และยังมีเรื่องโลจิสติกส์อีก พวกบริษัทกระเป๋าเงิน บริษัท Exchange ทุกเจ้า ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวเองให้พร้อมกันหมด
เป็นภารกิจย้ายระบบครั้งประวัติศาสตร์เลย <laughs> แล้วสำหรับคนใช้งานทั่วไปเหรอคะ
ใช่เลยครับ
สมมติว่าการอัปเกรดผ่านไปได้ด้วยดี เราต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนี่ตรงไปตรงมามากครับ พอระบบอัปเกรดแล้วเราก็แค่สร้างกระเป๋าเงินใบใหม่ ที่รองรับมาตรฐาน พี คิว ซี คิว
ค่ะ
แล้วก็โอนเหรียญทั้งหมดจากกระเป๋าเก่าไปยังกระเป๋าใบใหม่ที่ปลอดภัยกว่า
ก็เหมือนย้ายเงินไปธนาคารใหม่ที่ปลอดภัยกว่าแค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยครับ
เป็นการอพยพครั้งใหญ่จริง ๆ ด้วย แต่ว่าในบทวิเคราะห์มีประเด็นหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ คือเรื่องของเหรียญซอมบี้หรือ zombie coins มันคืออะไรเหรอคะ
ครับ นี่คือส่วนที่ซับซ้อนและอาจจะดราม่าที่สุดเลย เหรียญซอมบี้ก็คือเหรียญในกระเป๋าที่เอ่อเจ้าของทำ private key หายไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งคาดว่ามีจำนวนหลายล้าน บี ที ซี เลย แล้วก็รวมถึงเหรียญประมาณ หนึ่ง ล้าน บี ที ซี ที่เชื่อกันว่าเป็นของซาโตชิ นากาโมโตะที่ไม่เคยขยับเลย
แปลว่าเหรียญพวกนี้จะติดอยู่ในกระเป๋าเก่าระบบ บี อี ซี ซี ตลอดไป ย้ายไปกระเป๋าใหม่ไม่ได้
ถูกต้องครับ
แล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ มันจะกลายเป็นเหมือนไหสมบัติที่รอให้ใครมีควอนตัมคอมพิวเตอร์มาเปิดเอาไปหรือเปล่า
นั่นคือความเสี่ยงมหาศาลเลยครับ ที่ชุมชนบิตคอยน์ต้องตัดสินใจว่าจะจัดการกับไหสมบัตินี้ยังไง ถ้าปล่อยไว้เฉยๆ วันหนึ่งก็จะมีคนมาขโมยไปและเทขายถล่มตลาดได้
ค่ะ
ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่โปรโตคอลใหม่จะต้องมีกฎบางอย่าง เช่น การแช่แข็งเหรียญใน address เก่าพวกนี้ถาวรไปเลย
แช่แข็งเลยเหรอคะ
หรืออาจจะถึงขั้นตีตราว่าเป็นโมฆะไปเลย
โห
ซึ่งผลกระทบในภาพใหญ่ก็คือ supply ของ Bitcoin ในระบบอาจจะลดลงฮวบฮาบในชั่วข้ามคืนเลย
ซึ่งอาจจะทำให้ราคาเหรียญที่เหลืออยู่พุ่งขึ้นไปอีก
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอีกยาวเลย
โอ้โห จากภัยคุกคามกลายเป็นการวิวัฒนาการ แล้วอาจจะจบด้วยการลด supply ครั้งใหญ่โดยไม่ได้ตั้งใจเรื่องราวนี้มันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ เอาละค่ะ การอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่อย่างนี้ มันต้องมีคนได้ประโยชน์แน่ ๆ ซึ่งบทวิเคราะห์ที่เรามีก็ได้เปรียบเทียบคู่ที่น่าสนใจมากในการลงทุนเพื่อเกาะกระแสนี้ นั่นก็คือ ไอ บี เอ็ม กับ IONQ เรามาเปลี่ยนมุมมองสู่โอกาสในการลงทุนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ ในการวิเคราะห์ได้วาง สอง บริษัทนี้ไว้เป็นตัวแทนสไตล์การลงทุนที่ต่างกันสุดขั้วเลย เริ่มจาก ไอ บี เอ็ม ก่อนนะครับ ที่เปรียบเหมือนยักษ์ใหญ่ผู้ครบเครื่อง
The Value Play
ใช่ครับ The Value Play สำหรับทีมควอนตัม
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ไอ บี เอ็ม เป็นบริษัทที่ใหญ่มาก ๆ เลยนะ ธุรกิจหลักของเขามาจาก Cloud กับ เอ ไอ ซึ่งก็ทำกำไรมหาศาลอยู่แล้ว ส่วนธุรกิจควอนตัมยังเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ เอง การลงทุนใน ไอ บี เอ็ม เพื่อหวังผลจากควอนตัมมันจะไม่เหมือนหยดสีลงไปในมหาสมุทรหรอคะ มันจะขับเคลื่อนราคาหุ้นได้จริง ๆ หรือ
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยครับ การลงทุนใน ไอ บี เอ็ม ไม่ใช่การเดิมพันว่าหุ้นจะโต สิบ เด้งเพราะควอนตัม แต่มันคือการซื้อความมั่นคง แล้วได้ตั๋วสู่โลกควอนตัมพ่วงมาด้วย
อ๋อ
ไอ บี เอ็ม เป็นหุ้นบลูชิพความเสี่ยงต่ำ มีเงินสดแข็งแกร่ง จ่ายปันผลสม่ำเสมอด้วย ในด้านเทคโนโลยีเขาใช้ระบบ Superconducting Qubits ซึ่งแม้ต้องทำงานในอุณหภูมิเย็นจัด แต่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดในปัจจุบัน
และเป็นผู้นำด้านสิทธิบัตรด้วย
ใช่ครับ ดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มาก การถือ ไอ บี เอ็ม ก็เหมือนได้ลงทุนในธุรกิจ เอ ไอ และ Cloud ที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีโบนัสเป็นโอกาสเติบโตจากควอนตัมในระยะยาวครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการซื้อความปลอดภัยและความเป็นผู้นำได้ปันผลไปเรื่อยๆ แล้วถ้าควอนตัมสำเร็จก็ถือเป็นโบนัสก้อนโต งั้นมาดูที่ขั้วตรงข้ามกันบ้าง IONQ ที่ถูกเรียกว่าม้าหนุ่มแห่งควอนตัมหรือ The Pure Play ตัวนี้ต่างจาก ไอ บี เอ็ม ยังไงคะ
IONQ คือขั้วตรงข้ามในทุกมิติเลยครับ นี่คือการลงทุนสไตล์เดิมพันสูงได้ผลตอบแทนสูง
อืม
เพราะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจควอนตัมคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีธุรกิจอื่นมาเจือจาง สถานะการเงินของบริษัทยังขาดทุนอยู่นะครับ เพราะรายได้ทั้งหมดเอาไปลงกับวิจัยหมด
แต่ แต่รายได้โตเร็วมากใช่ไหมคะ
โตเร็วมากครับ ระดับ ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลย แล้วเทคโนโลยีที่เขาใช้ก็ต่างจาก ไอ บี เอ็ม โดยสิ้นเชิง IonQ ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Trapped Ion
Trapped Ion
ครับ ซึ่งบริษัทอ้างว่ามีข้อดีคือมีความแม่นยำสูงกว่า และทำงานได้ในอุณหภูมิห้อง ไม่ต้องแช่แข็งเหมือนคู่แข่ง
โห ถ้าทำได้จริงนี่คือเปลี่ยนเกมเลยนะคะ
เปลี่ยนเกมเลยครับ ลดต้นทุนได้มหาศาล แต่แน่นอนว่าความเสี่ยงก็สูงลิบลิ่วเหมือนกัน ราคาหุ้นเมื่อเทียบกับรายได้หรือ พี เอส ratio เนี่ยสูงกว่าร้อยเท่าแพงมาก
ถ้าเทคโนโลยีเกิดสะดุดขึ้นมาเนี่ย
อาจจะร่วง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเขาทำสำเร็จนี่คือหุ้นที่มีโอกาสเติบโตเป็น สิบ เด้ง หรือ สิบ bagger ได้เลย
ชัดเจนมากค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลย มันคือการเลือกว่าจะเดิมพันกับจักรวรรดิที่มั่นคงที่กำลังสร้างอาวุธใหม่ หรือจะเดิมพันกับสตาร์ทอัพที่กำลังสร้างอาณาจักรทั้งหมดขึ้นมารอบอาวุธใหม่นั้น สรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ควอนตัมคอมพิวเตอร์คือคลื่นลูกใหญ่ที่จะเป็นเมกะเทรนด์แห่งทศวรรษหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนบิตคอยน์เองก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะรอดชีวิต แล้วอาจจะกลับมาแกร่งกว่าเดิมในฐานะทองคำดิจิตอลที่ฆ่าไม่ตายด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ดังนั้นคำแนะนำเชิงปฏิบัติก็คือ หากรับความเสี่ยงได้น้อย ไอ บี เอ็ม คือทางเลือกที่สมเหตุสมผล แต่ถ้ามองหาการเติบโตแบบก้าวกระโดด และยอมรับความผันผวนได้ IonQ ก็คือม้าแข่งที่ต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบตาเลยครับ
พอร์ตตามให้ทัน
และผมอยากจะทิ้งท้ายประเด็นให้ไปคิดกันต่ออีกนิดนึงครับ
ค่ะ
เมื่อเทคโนโลยี Post Quantum Cryptography กลายเป็นมาตรฐานใหม่ในที่สุด มันไม่ใช่แค่ Bitcoin นะครับที่ต้องปรับตัว แต่ระบบความปลอดภัยทั้งหมดของโลกอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
อืม
ตั้งแต่ระบบธนาคาร ข้อมูลภาครัฐ ไปจนถึงข้อความส่วนตัว ทั้งหมดต้องเผชิญหน้ากับการอพยพครั้งใหญ่ในลักษณะเดียวกันนี้
โห จริงด้วยค่ะ
คำถามที่น่าคิดก็คือ ใครจะเป็นผู้ชนะและใครจะเป็นผู้แพ้ในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลครั้งประวัติศาสตร์นี้ครับ